สวัสดีลูกค้าลา Rave Bull Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะ วันนี้แอดมินมีรถที่เพิ่งเข้าใหม่สดๆ ร้อนๆ อีกหนึ่งคันค่ะ กับพี่ใหญ่ในตระกูล Softail นะคะ Harley-Davidson Fat Boy รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับเลขไมล์ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสาม ไมล์ค่ะ เสียงก็คือไว้ลายพี่ใหญ่สุดๆเลยนะคะ ไม่ให้เสียชื่อเลยค่ะสำหรับสีของเขานะคะ มีชื่อสีว่า Vivid Black หรือสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Milwaukee แปด นะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic หรือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี ค่ะ ตัวถังน้ำมันทั้งใบนะคะ ไม่มีไม่มีรอยบุบหรือรอยขีดข่วนใดๆเลยค่ะ คันนี้เจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์ค่ะสำหรับรายละเอียดของแต่งนะคะ กรองเป็นกรอง stage หนึ่งค่ะ จูน Direct tune แล้วก็มาพร้อมกับท่อสองออกสองนะคะ จาก BASSANI ค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ก็คือทำ cam มาแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็น cam สี่เจ็ดห้า นั่นเองค่ะ ให้ดูเลยนะคะตรงนี้ค่ะ เป็นท่อ BASSANI นะคะสำหรับด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับบังโคลนสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ แคชบาร์ ด้านหน้าเป็น แคชบาร์ จาก HD ค่ะ กาด Oil Cooler HD ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ส่องสว่างยามค่ำคืนแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้ พวกกระทะล้อต่างๆนะคะ สภาพคือดีมากๆค่ะ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีสุดๆเลยค่ะ ชุดโครเมียมต่างๆ ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยด่างเลยนะคะสำหรับคันนี้ ปลอกแฮนด์เปลี่ยนมาแล้วค่ะ เป็นปลอกแฮนด์จาก HD แล้วก็กระจกนะคะ ก็เป็นกระจกจาก HD เช่นกันค่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นฝาถังน้ำมัน Pop up จาก HD ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ สายหัวเทียนเปลี่ยนมาแล้วค่ะ เป็นสายหัวเทียน Screamin Eagle นะคะ รถปี ยี่สิบ เลขเกียร์ ยี่สิบ ค่ะ สำหรับคันนี้คันเกียร์นะคะ คันเกียร์หลังใส่เพิ่มมาให้เป็นคันเกียร์จาก HD นี่นะคะ สภาพคันนี้คือสวยทุกจุดค่ะ ป้ายทะเบียนข้างนะคะ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แบบหล่อๆเลยนะคะ หล่อแล้วก็ดุมากๆค่ะสำหรับคันนี้ โช้คเปลี่ยนมาให้ด้วยนะคะ เป็นโช้คจาก Ohlins ได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ใช้งานได้เลยสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อน เดี๋ยวแอดมินเอามาลงไว้ให้ใน description ด้านล่างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมตามรายละเอียดด้านบนที่แอดมินลงไว้ให้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คันหน้า บ๊ายบาย